สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ 22 นี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ 3 เรื่องเส้นทางเดินเหนือเรือนยอดไม้ค่ะ อันนี้เราย้อนกลับมาในบทที่ 3 กันนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูได้จบในบทที่ 9 เรื่องดาวหางณกลางหาวนะคะ โดยให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ 9.3 นะคะ ทุกคำถามมีคำตอบในหน้าที่ 74 นะคะ นักเรียนไม่ต้องงงนะคะ เราเรียนบทที่ 9 ไปแล้ว แล้วก็ครูได้ติดค้างบทที่ 3 ไว้นะคะ ครูก็เลยย้อนกลับมาสอนในบทที่ 3 ในครั้งนี้กันค่ะ เรามาดูนะคะในบทที่ 3 เส้นทางเดินเหนือเรือนยอดไม้ค่ะ ในบทนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้คือตรวจหาและแก้ไขข้อผิดพลาดของข้อมูลได้นะคะ ประมวลผลข้อมูลและนำเสนอข้อมูลตามวัตถุประสงค์ และใช้ซอฟต์แวร์เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะคะ ครูก็มีคลิปวิดีโอการเรียนการสอนจากสสวท.เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องคำนวณค่าใช้จ่ายง่ายๆ ด้วยโปรแกรมตารางทำงานกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ตรวจหาและแก้ไขข้อผิดพลาดของข้อมูล 2. ประมวลผลข้อมูลและนำเสนอข้อมูลตามวัตถุประสงค์ 3. ใช้ซอฟต์แวร์เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เด็กๆต้องเคยใช้โปรแกรมตารางทำงานกันมาแล้วแน่ๆเลย แล้วโปรแกรมตารางทำงานที่นักเรียนเคยใช้มีอะไรบ้างคะ เด็กๆลองตอบดูนะคะ ว่าจะเหมือนกับคุณครูหรือเปล่า โปรแกรมตารางทำงาน Spreadsheet มีหลายโปรแกรม เช่น Open Office Calc Google Sheet และ Microsoft Excel ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน คุณครูมีคำถามสัก2ข้อ อยากให้นักเรียนช่วยตอบคำถามให้คุณครูหน่อยค่ะ ว่าคำตอบของนักเรียนจะเหมือนกับคุณครูหรือเปล่า ข้อที่ 1 ถ้านักเรียนต้องการสร้างตารางข้อมูลเพื่อเก็บคะแนนสอบ และคำนวณคะแนนรวมทั้งหมด นักเรียนจะใช้ซอฟต์แวร์ใด
ซึ่งตรงนี้เด็กๆอาจจะกดปุ่มพักเพื่อหยุดคิดสักครู่ หากได้คำตอบแล้วกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อนะคะ
เด็กๆคงพอจะตอบได้แล้วนะคะ เราสามารถเลือกใช้โปรแกรมตารางทำงาน Spreadsheet เช่น Open Office Calc Google Sheet และ Microsoft Excel เพื่อเก็บคะแนนสอบ และคำนวณคะแนนรวมทั้งหมด
ข้อที่ 2 จากข้อมูล การหาผลรวมของข้อมูลในเซลล์ A2 ถึง A5 เพื่อแสดงผลในเซลล์ A6 สามารถทำได้โดยวิธีการใดบ้าง ซึ่งตรงนี้เด็กๆอาจจะกดปุ่มพักเพื่อหยุดคิดสักครู่ หากได้คำตอบแล้วกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อนะคะ
วิธีที่ 1 ทำได้ดังนี้ 1. คลิกที่เซลล์ A6 2. คลิกที่ปุ่ม Auto Sum เพื่อหาผลรวมของข้อมูลในเซลล์ A2 ถึง A5 วิธีที่ 2 เอาเมาส์คลิกที่เซลล์ A6 และพิมพ์สูตรเพื่อหาผลรวมของข้อมูลในเซลล์ A2 ถึง A5 ดังนี้ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ และตามด้วย A2 บวก A3 บวก A4 บวก A5 เมื่อพิมพ์สูตรเสร็จแล้วกดปุ่ม Enter เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ต้องตอบถูกแน่ๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณค่าใช้จ่าย โดยจะมีการนับจำนวน การหาผลคูณ และการล็อกเซลล์ค่ะ ในบทเรียนนี้เราจะใช้โปรแกรมตารางทำงานสำหรับคำนวณค่าใช้จ่าย เพื่อเตรียมไปนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ จะมีวิธีการอย่างไรนั้น เรามาติดตามกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นหากเราต้องการใช้งานโปรแกรมตารางทำงาน เราต้องดับเบิลคลิกที่ไอคอนโปรแกรมตารางทำงาน เพื่อเปิดโปรแกรมตารางทำงาน ซึ่งโปรแกรมตารางทำงานจะแสดงดังภาพค่ะ
จากนั้นคลิกเปิดไฟล์ข้อมูลที่เราต้องการปรับปรุงหรือแก้ไขนะคะ ซึ่งคุณครูบันทึกไฟล์ไว้ที่โฟลเดอร์ชื่อ Document ขั้นตอนการเปิดไฟล์มีดังนี้ 1. คลิกที่เมนูไฟล์
2. คลิกเลือกคำสั่ง Open เพื่อเปิดไฟล์ 3. คลิกเลือก Drive และโฟลเดอร์ที่เราจัดเก็บไฟล์ไว้ ซึ่งคุณครูบันทึกงานไว้ในโฟลเดอร์ชื่อ Document 4. ดับเบิลคลิกไฟล์ที่เราต้องการเปิด จากนั้นก็จะปรากฏไฟล์ข้อมูลนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือก ไฟล์ข้อมูลที่นักเรียนผ่านการคัดเลือก ข้อมูลในไฟล์จะประกอบด้วย ชื่อ ห้อง อายุ จากนั้นคุณครูพิมพ์ค่าใช้จ่ายแต่ละประเภทสำหรับ 1 คนลงในตาราง โดยพิมพ์ข้อความจำนวนคนลงในเซลล์ A14 พิมพ์ข้อความค่าอาหารลงในเซลล์ B14 พิมพ์ข้อความค่าเดินทางลงในเซลล์ C14 พิมพ์ข้อความค่าที่พักลงในเซลล์ D14 จากนั้นพิมพ์ค่าใช้จ่ายต่อคนลงในเซลล์ B15 C15 และ D15 ตามลำดับ จากนั้นพิมพ์เลข 1 ในเซลล์ A15 เพื่อแสดงว่าบรรทัดนี้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับ 1 คน จากนั้นครูจะนับจำนวนคนที่ร่วมเดินทาง แล้วใส่ไว้ในเซลล์ A16 โดยพิมพ์สูตรดังนี้ เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นพิมพ์ count A แล้วตามด้วยช่วงที่ต้องการนับ นั่นก็คือเซลล์ A2 ถึง A12 ดังนั้นเราต้องพิมพ์วงเล็บเปิด A2 เครื่องหมายโคลอน แล้วตามด้วย A12 จากนั้นพิมพ์วงเล็บปิด จากนั้นกดแป้นพิมพ์ Enter จะได้จำนวนคนเท่ากับ 11 อยู่ในเซลล์ A16 จะเห็นได้ว่าสูตร count A จะทำการนับจำนวนเซลล์ที่มีข้อความปรากฏอยู่ในช่วงที่กำหนด แต่ถ้าเราต้องการนับจำนวนเซลล์ที่มีข้อมูลเป็นตัวเลข จะต้องใช้สูตรเขาซึ่งวิธีการใช้สูตรเขาทำได้ดังนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นพิมพ์เขา พิมพ์วงเล็บเปิด และตามด้วยช่วงของเซลล์ที่ต้องการนับ จากตัวอย่างช่วงของเซลล์ที่ต้องการนับ คือ C2 ถึง C12 ดังนั้นเราต้องพิมพ์วงเล็บเปิด C2 เครื่องหมายโคลอน แล้วตามด้วย C12 และพิมพ์วงเล็บปิด จากนั้นกดแป้น Enter เพียงเท่านี้เราก็ทราบจำนวนแล้วล่ะค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ การใช้สูตรเขา A เขาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และสิ่งที่สำคัญเวลาเราพิมพ์สูตร อย่าลืมนำหน้าด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ หลังจากที่เรานับจำนวนคนได้แล้ว ต่อไปเรามาช่วยโป้งและก้อยคำนวณค่าใช้จ่ายรวมแต่ละประเภท โดยเริ่มจากคำนวณค่าอาหารรวมใส่ในเซลล์ B16 เด็กๆคิดว่าเราจะคำนวณค่าอาหารรวมใส่ในเซลล์ B16 โดยพิมพ์สูตรอย่างไรคะ เด็กๆลองช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะ ซึ่งตรงนี้เด็กๆอาจจะหยุดพักสักครู่ โดยกดปุ่มพัก หากคิดคำตอบได้แล้ว กดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ เด็กๆต้องตอบคำถามได้แน่ๆเลย งั้นเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะได้คำตอบเหมือนกันไหม ค่าอาหารทั้งหมดคำนวณได้จากค่าอาหาร 1 คน คูณกับจำนวนทั้งหมด ค่าอาหารของ 1 คน อยู่ในเซลล์ B15 และจำนวนคนทั้งหมดอยู่ในเซลล์ A16 คำนวณค่าอาหารโดยการพิมพ์สูตรในเซลล์ B16 ว่าเท่ากับ B15 คูณ A16 เพียงเท่านี้เราก็สามารถคำนวณค่าอาหารสำหรับจำนวนคน 11 คน เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งค่าอาหารมีค่าเท่ากับ 11,000 บาทค่ะ
ดังนั้นเราก็คัดลอกสูตรของเซลล์ B16 โดยคลิกที่เซลล์ B16 จากนั้นชี้เมาส์ไปที่มุมขวาล่างของเซลล์ B16 จะปรากฏสัญลักษณ์เครื่องหมายบวก ให้คลิกซ้ายค้างไว้ ลากเมาส์ไปยังเซลล์ C16 และ D16 แล้วจึงปล่อยเมาส์ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เอ๊ะ ทำไมค่าใช้จ่ายสูงจังล่ะ
เรามาช่วยดูสูตรกันอีกทีดีกว่าค่ะ ครูจะลองคลิกที่เซลล์ D16 ดูนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ สูตรที่ปรากฏเป็นการคำนวณโดยนำค่าเดินทางรวมมาคูณกับค่าที่พักสำหรับ 1 คน ที่เป็นอย่างนี้เพราะระหว่างที่ลากสูตรไปทางขวา เซลล์ทั้งหมดที่ถูกอ้างถึงก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ดังนั้นจำนวนคนจึงไม่ถูกต้อง ครูมีวิธีแก้ปัญหานี้ค่ะ วิธีที่จะให้การอ้างถึงเซลล์ไม่เปลี่ยนแปลงระหว่างลากเมาส์ไปทางขวา เราสามารถทำได้โดยการล็อกเซลล์ ซึ่งการล็อกเซลล์เป็นการกำหนดให้อ้างถึงข้อมูลในแถวหรือคอลัมน์ที่อยู่หลังสัญลักษณ์นี้เท่านั้น และไม่เปลี่ยนอ้างถึงเซลล์อื่น เมื่อมีการคัดลอกสูตรนี้ไปไว้ที่อื่น เราจะใช้สัญลักษณ์ dollar sign ในการสั่งล็อกเซลล์ค่ะ
ดังนั้นเรามาล็อกเซลล์กันเลยดีกว่าค่ะ จากสูตรคำนวณเราต้องการล็อกเซลล์ A16 เพราะเป็นข้อมูลจำนวนคนทั้งหมดที่เราต้องการคำนวณค่าใช้จ่าย
ดังนั้นเราจะพิมพ์เท่ากับ B 15 คูณ $A $16 ในเซลล์ B16 และกด Enter จากนั้นเลื่อนตัวชี้เมาส์ที่มุมล่างขวาของเซลล์ B16 และคลิกซ้ายค้างไว้ ลากเมาส์ไปยังเซลล์ C16 และ D16 จึงปล่อยเมาส์ ลองตรวจสอบสูตรที่อยู่ในเซลล์ C16 และ D16 อีกครั้งนะคะ ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะนักเรียน
คราวนี้เราจะคำนวณค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด โดยการพิมพ์สูตรเท่ากับ sum วงเล็บเปิด B16 โคลอน D16 วงเล็บปิด ในเซลล์ E16 และกด Enter เพียงเท่านี้เราก็จะได้ค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งค่าใช้จ่ายรวมมีค่าเท่ากับ 49,500 บาทค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถนับจำนวน ล็อกเซลล์ หาผลคูณ และคำนวณค่าใช้จ่ายได้แล้วค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการคำนวณค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้นะคะ เช่นการคำนวณรายรับรายจ่ายประจำวัน หรือบัญชีออมเงินก็ได้นะคะ
คุณครูมีคำถามชวนคิด อยากให้เด็กๆช่วยตอบหน่อยค่ะ ว่าหากคุณครูต้องการคำนวณค่าอาหารสำหรับงานวันเด็ก ซึ่งมีข้อมูลตามรายละเอียดด้านล่าง ให้เด็กๆบอกสูตรในการคำนวณที่ต้องพิมพ์ลงในเซลล์ C4 ให้หน่อยได้ไหมคะ ซึ่งตรงนี้เด็กๆอาจจะกดปุ่มพัก เพื่อหยุดคิดสักครู่ หากได้คำตอบแล้วกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้แน่ๆเลยค่ะ หากเด็กๆได้คำตอบแล้ว เรามาฟังเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งสูตรที่พิมพ์ในช่อง C4 ก็คือ เท่ากับ C3 คูณ $B $4 อย่างไรล่ะคะ เด็กๆต้องตอบถูกกันแน่ๆเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เรามาสรุปสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้กันนะคะ สามารถใช้โปรแกรมตารางทำงานในการประมวลผลข้อมูล เช่น นับจำนวน คำนวณผลรวม
การล็อกเซลล์ทำได้โดยใช้สัญลักษณ์ dollar sign เป็นการกำหนดให้อ้างถึงข้อมูลในแถวหรือคอลัมน์อยู่หลังสัญลักษณ์นี้เท่านั้น และไม่เปลี่ยนอ้างถึงเซลล์อื่น เมื่อมีการคัดลอกสูตรนี้ไปไว้ที่อื่น
สุดท้ายนี้คุณครูหวังว่าเด็กๆ คงจะนำความรู้จากโปรแกรมตารางทำงาน ไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรมต่างๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนจากสสวทนะคะ ที่พูดถึงการใช้โปรแกรม Excel นะคะ มีสูตรต่างๆที่เกี่ยวกับในโปรแกรม Excel ไม่ว่าจะเป็น Count A Count If นะคะ ก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือดูตามไปกับคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเปิดไปหน้าที่ 21 นะคะ ใบกิจกรรมที่ 3.1 จัดชุดตุ๊กตาค่ะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลและตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ น้องอันอันต้องช่วยคุณแม่จัดชุดตุ๊กตาไปแจกในงานปีใหม่ โดยคุณแม่มีตุ๊กตาทั้งหมด 8 แบบ แต่ละแบบมีจำนวนไม่เท่ากัน ดังข้อมูลตามตารางรายการด้านล่างเลยนะคะ ก็จะมีตารางมาให้เรา 2 คอลัมน์ด้วยกัน ก็คือคอลัมน์ A กับคอลัมน์ B นะคะ คอลัมน์ A เป็นแบบตุ๊กตานะคะ มีอยู่ 9 ชนิด แล้วก็จำนวนตุ๊กตาในคอลัมน์ B นะคะ คุณแม่ขอให้ช่วยนะคะ จัดชุดตุ๊กตาเหมือนเดิมเนี่ยจำนวน 50 ชุด เพื่อแจกให้คน 50 คน โดยใช้ตุ๊กตาหลายแบบเท่าที่จัดได้นะคะ ให้นักเรียนช่วยน้องอันอันแก้ปัญหาดังต่อไปนี้นะ เขียนสูตรลงในช่อง B10 นะคะ หรือว่าสีฟ้าเนาะ เพื่อนับชนิดของตุ๊กตาทั้งหมดที่มีสูตรที่ได้ก็คืออะไรนะคะ อันนี้ให้นับจำนวนชุดตุ๊กตาที่เป็นแบบอักษร เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเขา A นะคะ ต้องทับกรอบก่อนนะ แล้วเราก็ลากตั้งแต่ A2 นะคะ จนมาถึง A9 ก็คือทั้งหมดเลย เราก็จะได้จำนวนตุ๊กตาทั้งหมดนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 9 แบบนั่นเองนะคะ นักเรียนเขียนสูตรลงไปได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ เขียนสูตรลงในช่อง B11 หรือว่าในช่องสีเหลืองนะคะ เพื่อนับชนิดของตุ๊กตาจำนวนที่เกิน 50 ตัว สูตรที่ได้คืออะไรนะคะ สูตรที่ได้ก็จะแตกต่างจากข้างบนแล้วนะ เพราะอันนี้มีจำนวนตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเราจะใช้ count if นะคะ แล้วก็ลากจำนวนตุ๊กตาเนี่ยจำนวนตัวตั้งแต่ B2 จนถึง B9 นะคะ แล้วก็คอมมา แล้วก็วงเล็บด้วยเครื่องหมายน้อยกว่า 50 เพราะฉะนั้นให้นับนะคะจำนวนตุ๊กตาที่เกิน 50 ขึ้นไป จะมีอะไรบ้างคะที่เกิน 50 ก็จะมีจูเลียเนาะ 70 นะคะ โนดิล่า 64 เนาะ เคสนะคะ 52 แล้วก็จัสติน 80 เฮเลน 120 นะคะ ถ้าอันนี้เราได้คำนวณในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะปรากฏจำนวนทั้งหมดเลยที่เกิน 50 ขึ้นมาให้นะคะ ก็ใส่สูตรตามนี้ลงไปได้เลยค่ะ ในหน้าที่ 21 เนาะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งงานมาได้ที่ LINE Official เดิมของครูเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ส่งงานนักเรียนสามารถติดตามงานย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ของครูเลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ